เอาละครับวันนี้อยู่ผม TOPLANDZ นะซึ่งวันนี้มีกิจกรรมของร้านผมนั่นคือกิจกรรมสิทธิ์ขั้นสูงนะครับซึ่งลดราคานะครับตอนนี้ GM บอกว่าวันที่24 ถึงวันที่ 28 เนี้ยจะมีกิจกรรมของบัตรลดราคาของขั้นนั่นเองครับเหลือ150เพชรนั่นเองครับปกติ450นะตอนนี้ร้านพี่ก็มีแจกนะครับ5รางวัลถ้าทุกคนเล่นกันเยอะๆพี่จะแจกถึง10รางวัลเลยนะซึ่งแจกวันที่24กุมภาพันธ์นี้ซึ่งวันที่24กุมภาพันธ์เนี้ย มันเป็นวันเกิดพี่นั่นเองครับแล้วก็เนี่ยเพชรก็ลดนะร้านพี่สามารถไปเติมได้ทั้งมีแค่เมลพาร์ทนะที่ลดอะเรามาดูส่วนของตัวในเกมดีกว่าซึ่งขั้นเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะไม่ต้องตกใจครับซึ่งเป็นวันเกิดพี่นะพี่ก็เลยเปลี่ยนชื่อเพื่อจะทำคอนเทนต์นั่นเองครับโอ๊ยกดผิดซึ่งขั้นนะครับก็ขั้นแรกก็จะเป็นของ skin รถปิอัพนั่นเองซึ่งสำหรับน้องๆสายฟรีนะก็สามารถมาร้านพี่ได้มีแจกนะแล้วก็มีชุดแล้วก็50โทเค็นก็จะได้ชุดของผู้หญิงนั่นเองครับนี่ครับ skin ปืนแล้วก็บอร์ดนั่นเองครับผม ต่อด้วย skin ปืน FAMAS แล้วก็เนี่ยที่ขาดไม่ได้คือหายากมากลูกแก้วนั่นเองครับแล้วก็กล่องศพครับอันนี้คือกระเป๋าอันนี้คือท่าเต้นประจำซีซั่นนะไม่รู้ว่าจะ rare หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้จะกลับมาขายหรือเปล่าส่วนขั้นสุดท้ายคือชุดผู้ชายนั่นเองครับสำหรับใครนะครับก็เฟซนี้เลยครับเล่นร่วมกิจกรรมกันได้สำหรับใครที่อยากเติมนะเราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม